กเมื่อวานไม่ไลฟ์เหรอไม่เห็นน่ะ ของน้องแมวอ่ะไม่เห็น ก็เลยไม่ได้เข้าเลย เมื่อวานนะ เมื่อวานว่างด้วยแหละ เมื่อวานน่ะเสียดาย วันนี้วันนี้วันนี้วันวันอะไรวันจันทร์ เออวันจันทร์วันนี้ก็ว่างเหมือนกัน อย่าลืมขึ้นนะอย่าลืมขึ้น ขึ้นตอนตอนกี่โมงอะวันนี้ขึ้นกี่โมง ตามหลังไทยหกใช่ไหมแม่นแล้วเก้าโมงสิบเจ็ดนะ สวัสดีคุณไหมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณว่านนะคะพอๆกับคุณไหมเลยเนี่ย ตอนเนี้ยของเขาก็ เก้าโมงกว่าเหมือนกันแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สวัสดีทุกท่านจ้านะคะ คุณไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณไหมนะ ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะ ขอบคุณติ๊กเกอร์ค่ะ ขอบคุณติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์คุณดิเลกคุณไหมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณสติ๊กเกอร์กันรัวๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เช้ามาก็ทำอะไรอ่ะ คุณไหมอ่ะ กินข้าว ออกกำลังกาย <laughs> ให้ออกกำลังกายตอนเช้าบ้างเนี่ยมีไหม ส่วนใหญ่นี่ วันนี้จะไม่ค่อยออกตอนเช้านะ ออกตอน ตอนเย็นมากกว่า แปดโมงเหรอ ตอนเนี้ยเหรอ เอาเหรอ เอาเวลาเปลี่ยนจริงๆด้วย คุณพึ่งคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเวียนมานะคะ เออ แล้วของป้าแมวก็ตอนนี้ก็ ของเขาเก้าโมงเขาบอกว่าต่างกันหกชั่วโมงเขาบอกเวลาเปลี่ยนของคุณใหม่ก็เปลี่ยนนะเนี่ยเออยุโรปกับทางเนี้ย ตอนนี้เขาก็เริ่มมามาบ้านเรากันอะหนีหนาว คึกคืนน่ะ แถวสุสุวรรณภูมิมาคึกคืน ทุกคน <laughs> ตอนนี้ห่างกันเจ็ดชั่วโมงนั่นเห็นไหม ทักทายคุณพึ่งพี่พึ่งนะคะ คุณไหมดีค่ะนะคะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เออเนาะแปลกเนาะหน้าหนาวนี่ต่างกันตั้งหกเจ็ดชั่วโมง เออ ปกติหกนะเนาะคุณไหมเนาะเออ เออเพิ่งรู้นะเนี่ย เวลาเปลี่ยน อ่าป้าแมวก็คุณไหมดีจ้านะคะป้าแมวก็คุณพึ่งดีจ้านะคะ เดือนมกราก็จะไปไทยจ้า ใช่ไหมเออ ก็อีกกี่วันกี่เดือนเนี่ย อันนี้เดือนสิบเอ็ดสิบสองโอ้อีกอีกเดือนกว่า คุณไหมจะได้กลับแล้วโอ้ เดินทางปลอดภัยนะคะ อังกฤษเบลเยียมต่างกันหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมอืม คุณไหมก็พี่ยาดาสสวัสดีค่ะนะเอาพี่ยาดามาเหรอ ไม่เห็นพี่ยาดาเหรอพี่เกอ๋อพี่เกดาใช่ไหมอ่ะป้าแมวนะคะ พี่พึ่งก็ป้าแมวดีค่ะนะคะคุณหมายก็คุณพึ่งจ้านะคะ อ้าวน้องแมวนอนมาบอกมดมดมดมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะน้องแมวมาอีกยุทธหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> อ่าขอบคุณค่ะ เข้าไปดู ย้อนหลังของคุณพึ่งอยู่นะ แต่ว่ายังไม่เห็นนะช่วงนี้ยังไม่เห็นคุณพึ่งไลฟ์ก็เลยไม่ได้เข้าหาเลยไลฟ์กี่โมงเอ่ยของคุณพึ่งอะค่ะของพี่พึ่งอะ น้องแมวดีจ้านะคะป้าแมวทักทายนะคะพี่พึ่งก็สวัสดีคุณแมวนอนนะคะ ไอสี่ศูนย์เจ็ดสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีคุณว่านคนงามนะสวัสดีเจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเวียนมาหา <laughs> เออไปดูอันอ่าของคุณยอดภูเขียวเนาะ โอ้เขาทายอ่า นออนล้ำนะงามงามพอนอนคนนี้ก็ล้ำเก่งจนออนช่อยแอลอย่างนี้นะแล้วก็น่าจะเป็นงานบุญนะเพราะว่าตั้งหลังอ่ะมันมีพระอยู่ตั้งหลังเนาะเออมีพระนั่งเป็นองค์เป็นองค์อยู่ บ่ฮู้ที่ไหนนะ พี่สีรู้ไหม พี่สีฮู้ก็ ที่ไหนล่ะ แถวแถวแถวอีสานหรือว่าแถวอ่าประเทศลาวล่ะ นั่นน่ะที่เป็นไทยน่ะ ล้ำออนช่อยนะนออนบจีบจีคนนั่นคนสูงอายุนะ น้องแมวก็ค่ะพี่พึ่งนะคะไอ้สีก้าสวัสดีคุณพึ่งนะคะ